มาอัปเดตปลาประจำสัปดาห์กันสักเล็กน้อยค่ะ ช่วงนี้คุณลูกค้าแวะเวียนมาที่คาเฟ่ปลากัดกันอย่างต่อเนื่องที่เห็นในคลิปก็คือ Yellow Copper ค่ะ เป็นลายหินอ่อนโทนสีเหลืองนะคะ นอกจากนี้เกล็ดเคลือบเงาจะมีพวก Black Samurai ค่ะ เนื้อสีดำตัดเกล็ดประดับสีเงินค่ะ Blue Yellow Mustard ค่ะ สีน้ำเงินตัดกับขอบสีเหลืองนะคะ สีคู่ตรงข้ามกันเลยทีเดียว ไปที่เกล็ดเคลือบเงินต่อค่ะ เป็น Red Dragon ค่ะ เกล็ดเคลือบสีเงินนะคะ เครื่องหางสีแดงสดเลยค่ะ ครีบเครื่องทรงสง่ามากเลยนะคะ สมชื่อกับมังกรแดง โทนแดงๆแบบนี้ไปต่อเลยจ้า กับ Koi Copper มุกทองค่ะ ตัดด้วยเนื้อสีแดงค่ะ แต้มด้วยเกล็ดเคลือบเงาประดับด้วยโทนสีทองสีทองแดงค่ะ มากับปลากัดสีแดงสีเดี่ยวค่ะ อันนี้เพิ่งขึ้นฟอร์มเลย สี marble นะคะ ลายหินอ่อนสายขอบค่ะ ก็จะเป็นเนื้อสีขาวตัดด้วยขอบสีฟ้านะคะ สบายตาสุดๆเลยจ้านอกจากนี้เรามีผลิตภัณฑ์
และจ้า
support การเลี้ยงให้เป็นเรื่องง่าย เลี้ยงได้ทุกสายพันธุ์มือใหม่เลี้ยงยังไงก็รอดเลี้ยงยังไงปลาก็มีสุข